สวัสดีครับผมโอ้ย ตอนนี้ก็อยู่ก็อยู่กับหนึ่งเกมการ์ดเช่นเคยนะครับผม แต่วันนี้จะไม่ใช่เกมการ์ดนะผม ก็คือรีวิวเบย์เบลดนะผม แต่ว่ารายการรีวิวเบย์เบลดตามคอมเมนต์ part ที่สองก็ต้องขอเลื่อนไปนะครับผม แต่ว่านี้ขอรีวิวเบย์เบลดก่อนนะครับผม อ่า นี่คือดูโอยูเรนัสนะครับผม อ่า เปิดกันเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเปิดข้างหน้ากล่องจะมีเป็น โฟร์ ดี นะผม นี่ ไออัน อันนี้จะไม่ใช่ของTakaraนะผม อันนี้ขอย้ำไว้ก่อนว่าไม่ใช่ของTakaraนะครับ นี่เขาก็จะบอกว่าชิ้นส่วนจะเป็นอย่างเงี้ยผม อ่า โฟร์ ดี ก็จะมีเหล็กเป็นสองชั้นนะผม อ่า เนี่ยผมจะเป็นลูกเล่นของเขา โอเค งั้นก็ไปดูกันเลยผม แกะกล่องให้ผม เปิดมาก็จะเจอ launcher ที่หมุนทางขวาที่เขาแถมนะผม ซึ่งเป็น launcher ที่ถือว่าใช้ง่าย ออกมา เจอ อ่า นะผม ไม่มีแล้ว นี่ตัวกล่องจะก็จะสวยหน่อยผมแนะนำให้เก็บกล่องเอาไว้นะครับ เนี่ยผมเปิดกล่องมาก็จะเจอแบบนี้ผมก็จะเป็นของเหล็กแล้วก็ของส่วน bottom แล้วก็ของส่วนต่างๆนะผมเรียกว่าโครงสร้างดีกว่า อ่ะ เราจะแกะของส่วนโครงสร้างก่อนนะผมนะผม ถ้าแกะมาส่วนนี้ก็จะเจอกับ เรสโวยังว่างอยู่ผมยังไม่มีการแปะสติกเกอร์ Wheel Track and Bottom นะผม แต่นี่จะคอมโบไม่ตรงนะผม ก็ไม่เป็นไร เราจะลองใช้ดูครับผม เฟลๆเลยอย่างนี้ ต่อไปครับผม แบบนี้ก็จะมี bottom แถมมาผม ผมแนะนำนะผมว่ายี่ห้อนี้เอาไว้ตั้งโชว์น่าจะดีกว่า ผมว่ามันมีความเงาแล้วก็สวยครับผม อ่า มาดูลูกเล่นของเบลูกนี้กันนะผม ว่ามันมีลูกเล่นยังไงนะผม ลูกเล่นของเขาก็คือ อ่ะนี่ครับผม อันแรก อันนี้คือเท่ากันเลยผม คือ คือจะเป็นอย่างเงี้ย บอกว่าจะ บอกว่าจะหมุนอยู่กลางสนามนะผม อ่ะก็ลองดู
กล่องได้ผมอ่ะเนี่ยผม หรือ
ถ้าลอง บิด จึ๊บ เดี๋ยวผิดด้านผิดด้าน มันต้องให้ถูกด้านนะครับผม เฮ้ย เออโอเคถูกด้านแล้ว ถูกด้านแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ครับผม นี่ ก็จะมีชิ้นส่วนที่บิดออกมาไหม โอเคครับผม ก็ก็จะมีเหล็กข้างล่างโผล่มาผม ก็จะเป็นการถ่วงสมดุลนะผมก็ก็จะเป็นการถ่วงให้ อีกฝั่งครับผมเลยเลยทำให้เกิดการหมุน ข้อแคกข้อแคกก็คือการเอียงครับผม โอเค งั้น ก็เข้าสู่การประกอบเลยผม โอเคแล้วก็ประกอบเสร็จนะผม กว่าจะแปะสติ๊กเกอร์ได้นะผม ถึงคอมโบจะไม่ตรงแต่มันก็น่าสนใจดีนะผม งั้นเราก็ลองไป ทดสอบในสนามดีกว่าผม โอ้ การเดินของเบย์ก็ถือว่านุ่มดีนะผม ไม่มีอะไรที่มันจะ ปาเขาแค่เขาแค่เท่าไหร่นะผม งั้นเราขอเป็นโหมดนะผม โอเคผมก็ทำการเป็นโหมดเรียบร้อยนะครับผม เราจะมาลองเล่นกันนะผมว่ามันจะโค้งเคงขนาดไหน โอเค ผมรู้แล้วว่ามันไม่ควรใช้โหมดนี้นะผม แพะน้อยของเรายังสงบนิ่งเหมือนเดิมผม โอ้โห การโจมตีที่หนักหน่วงจริงครับผม โอเค คิดว่าผมต้องขอเปลี่ยนเป็น เอลดาโกเดสทรอยครับผม ผมต้องเปลี่ยนเป็นเอลดาโกดีกว่าผมเพราะว่าเนมิซิสเขายังไม่พร้อมเท่าไหร่เพราะว่า อะไหล่ของเขายังชำรุดอยู่บ้าง ก็ขอเป็นเอลดาโกที่หมุนซ้ายครับผม โอเค เหมือนจะหมุนได้แต่ก็หมุนไม่ทันนะผม เสียดายเลย แล้วครับผมรู้สึกว่ามันเริ่มมันแล้ว โอ้โห ยำที่หนักหน่วงครั้งนี้ ผมคิดว่า มันมีน้ำหนักที่ถือว่าเยอะนะผม โอ้โห ถ้าชุดแบบชาโดชูดนี่มันจะหนักขนาดไหนครับเนี่ย มันจะหนักถึง โอ้โห อันนี้บอททอมยังถือว่า ทนทานนะผม เพราะว่า เพราะถ้าเป็น ชาร์ปกติเนี่ย มันก็จะสึกไปแล้วผม แค่สองสามรอบมันก็สึกแล้ว แต่นี่ถือว่าถือกับผมยังคงสภาพได้อยู่ สมบูรณ์เลยผม นี่ โอเค ผมขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ สวัสดีครับผม และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยผม